อืม
อยากกินจังเลยพิซซ่าเนี่ย
อยากกินจังเลยพิซซ่าเนี่ยเอาพูดใหม่สิบอกคุณครูดิบอกคุณครู บอกเพื่อนเร็ว
อยากกินจังเลย
อยาก
ไหน
มาแล้วไหนมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ว้าวมาแล้ว เอาไอ้ตังเอาช้อนออกเอาถ้วยออกดู เอาถ้วยออกว้าวพิซซ่าไผ่นี่เนาะ
พิซซ่าสั่ง
พิซซ่าไอ้ตังบอก
ถ้าสั่งกินพิซซ่าตลก
ไอ้ตังกินพิซซ่าตลอดเลย กินแซ่บบ่ กินผู้เดียว อ่านเก่งหลายเลยนะ อ่ะมาดูคนกินพิซซ่าครับเอามือหองข้างล่างด้วยมันจะหล่น โอ้โห อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอื้อหือส่ายหัวคืออร่อยหรือบ่อร่อยนี่ส่ายหัวนี่รับตานี่แซ่บยัง บอกคุณครูดู เป็นจังได
อร่อย
อร่อยครับตัว อร่อยมากครับมาดู
อร่อยมากครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะว้าสวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ
สวัสดีครับผมครับแต่ก็ยังทุกคนนะครับ
อ่าวันนี้พาไอ้ตังมากินข้าวนะครับ เพื่อน กินนมชมพูแต่ว่าเพื่อนรักกินของชาเขียวผมไปเบิดแล้วนะครับ นี่อยู่ร้านมานาคาเฟ่เพื่อนเพิ่งเปิดได้สองมื้อนะครับ มื้อนี้มาต้อนรับฝนนะครับ ทุกคน ขอบคุณแม่ แล้วก็น้องแซนดี้นะครับ นี่ รอบนี้มา เป็นอย่าง นะ คัก <laughs> หืม
คนละมาสวนเก้า
มันมันคือ อ่า ทุกคนเพื่อนกำลังเฮ็ดใหม่เนาะอันนั้นเพื่อนเซต เพื่อนเซต ส่วนกวาง ส่วนกวางป่ะครับ เซตส่วนคอกกวาง
มานี่ก่อน
ฟาร์มกวางครับเพื่อนเพื่อนสิวันนี้เขาจะได้กินสเต็กกวางครับ ทุกคนฮะบ่ได้แม่นป่ะครับ อ๋อเลี้ยงไว้ดูนึกว่าเลี้ยงไว้กินโอ้อุตส่าห์ว่าจะได้ชิมสเต็กกวางก็บ่ได้กินเลยจ้ะ ก็เลี้ยงไว้ให้เบิ่งเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เลี้ยงช้างนะ อ๋อมีแต่กวางอ๋อครับนึกว่ามีทุกอย่างนึกว่าเซฟเป็นสวนสัตว์มีแต่กวางชักตัวครับ
หกค่ะ
หกตัวเอามาแต่ไสครับ
เอามาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้นึกว่ามาแต่สวิตมาแต่ยุโรปบ่แม่นมาแต่กาฬสินธุ์
กวางรูซ่าค่ะ
กวางอะไรนะครับ
กวางรูซ่า
กวางลูซ่านะครับ นึกว่าเป็นกวางที่แท้เป็นกวง <laughs> นี่เพิ่นอัปเดตร้านใหม่นะครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเนี่ยนั่งยากนิดหน่อยฝนสาดนะครับทุกคนกะ ตอนแรกผมนั่งอยู่พุ่นก็ได้ลบเข้ามาอยู่นี่ <laughs> นะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเมนูเขามีอย่างแน่เนี่ยมีตำ ตำโจนะครับตำขาแล้วก็ตำอันนี้ตำเกาเหลาอ่ะ แล้วก็มาม่าผมนะครับ ทุกคน เป็นยังไงต่าง ขับรถ โอ้ยเนาะ ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าชุ่มฉ่ำมื้อนี้เย็นสบายจนหนาวอ่ะ ครับ ทุกคนก็จะเริ่มชิม ชิมอะไรก่อน อ่า เอาไปกินเพิ่นปิดมาประมาณเดือนนึงนะครับ ทุกคน มื้อนี้ได้เลิกเปิดมื้อที่สองพอสิปิดสองอาทิตย์ลามมาเป็นเดือนสองเดือนเลยเนี่ยเอามาสามรอบแล้ว <laughs> รอบที่สี่เนี้ยจึงได้กิน
รอใครครับ
รอบแรกบอกว่าปิดอาทิตย์หนึ่งเลยอาทิตย์หนึ่งมาประมาณสองสามมื้อแล้วกลับมาใหม่ <laughs> อืม
สั่งซีรีส์ให้
อืม เป็นไงครับ รสชาติที่คุ้นเคยบ่ได้กินนาน มามื้อนี้มาพร้อมฝนครับ ไอ้ตังกินลูกชิ้นปะ หึ หึกินลูกชิ้นให้หน่อย โอ้ยอย่าเล่นไหมเฮ้ยจับเอาเอาอาบัก อาบัก หวาน เป็นอยากกินพิซซ่าอย่างเดียวเพื่อนต้มยำขาโจครับนี่
พ่อตุกแม่พิซซ่าให้เร็ว
เป็นแต่ก็บอกใหม่ดู
พ่อแม่พิซซ่าให้เร็ว
อ๋อเพื่อนเน็ตพิซซ่าให้ล่ะอ๋อเจ้าไปถามเพื่อนล่ะไปไปเฝ้าเอาย่านมันบอกแล้วไปไปเฝ้าเอา ไปไปเฝ้าเอามาให้มันแล้วเด้อ ไปฉันบ่ได้กินได้มื้อนี้ เรื่องต้มยำขาโจทุกคน
อยากกินจังเลยพิซซ่าเนี่ย
อืม อยากกินจังเลยพิซซ่าเนี่ยเอาพูดใหม่สิบอกคุณครูดิบอกคุณครู บอกเพื่อนเร็ว
อยากกินจังเลย
อยาก
นั่นไงพิซซ่ามาแล้ว
ไหน
ไหนมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ว้าวมาแล้ว เอาไอ้ตังเอาช้อนออกเอาถ้วยออกดู เอาถ้วยออกว้าวพิซซ่าไผ่นี่เนาะ
พิซซ่าสั่ง
พิซซ่าไอ้ตังบอก
ถ้าตังกินพิซซ่าตลก
ไอ้ตังกินพิซซ่าตลอดเลย กินแซ่บบ่ กินผู้เดียว อ่านเก่งหลายเลยนะ อ่า อ่าจับเอา จับเอาพี่ โอ้ยมันฮ้อนนี่หลีตังเป่าก่อน มันฮ้อน หึซักกินแบบนี้ก่อน นี่ ลองถือเอา
ฮัก
ถือไว้
ฮักครึ่ง
โอ้โห ไอ้ตังอีกกินให้ได้พิซซ่านี่ไม่เอาเพิ่นเว้าอ๋อ พูดอ่ะพูด อืมแซ่บปะ <laughs> ฮ้อนเหรอ ฮะ เฮ้ยมันคือ acting ดีดีเลยนี่เป็นนักแสดงได้เลย เมื่อไหร่ที่เขาสั่ง หมดหรือยัง
เหมือนมัน
น่าจะหมดแล้วนะครับ
เข้าหรือเปล่า
เออข้าว ข้าวอีกกระติบนึง อืม ใช่ปะ ใช่ปะ พิซซ่าคือสิ่งที่ไอ้ตังอยากกินที่สุดเลยเพิ่นว่า อืม ลองกินกินกิน
พิซซ่าจังเลย
อ่ะมาดูคนกินพิซซ่าครับเอามือรองข้างล่างด้วยมันจะหล่น โอ้โห อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอื้อหือส่ายหัวคืออร่อยหรือบ่อร่อยนี่ส่ายหัวนี่รับตานี่แซ่บยัง บอกคุณครูดู เป็นจังได
อร่อย
อร่อยครับตัว อร่อยมากครับมาดู
อร่อยมากครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะว้าเอาเอามือรองแม่หล่นแท้ๆหล่นแท้ๆเอามือรองไว้แบบนี้นี่แบมือแบบนี้
คือเจ้า
อืมความแซ่บ
ใช้ผงมะนาวกับผงผสม
ทุกคนความแซ่บกินข้าวมาหลายได้เพื่อนกันยังอยากกินอีกได้นี่ <laughs> ให้เพิ่นเลือกระหว่างเฟรนช์ฟรายกับพิซซ่าเพิ่นเอาพิซซ่าเนาะ นะไม่เอา เพิ่นมักพิซซ่าขนาดเพิ่นว่า ครับ
อ้าวทำไมติดงอจัง
<laughs> ทำไมติบน้อยจังกินเบิร์ดเหรอโอ้ความนี่
กินข้าวกับพิซซ่าไว้จ้ะ
กินข้าวกับพิซซ่าไอ้ตังฮัน กินกับหยังสักข้าว เอามือหองไว้แบบนี้มันสิล้นแบมือขึ้นมา เนาะจับเอาเลยเหรอมันเซาเย็นฮ้อนเหรอ เอาจับเอา
แม่เขาเมื่อเราไม่น้อยมาทำความสะอาด
อืม จับเอา
พวกมึงเรียกว่าแค่นี้บอกว่าเนี่ย
โอเค อ่ากินบะนี้ กินเลย อือหือ อือหืออร่อยไหมครับ
เจ็บแด้
แซ่บแซ่บว้า
เจ็บแด้
ไม่เตอก็
เจ็บแด้
แปลว่าเต๋อ โอ้ยโง่อาคานะ
เจ็บแด้
ขอตัวกินก่อนนะครับคุณแม่เป็นซีมก่อน ลูกชิ้นครับผม เอาเลย
มาเพชร
บะเผ็ดเอามาจุ่มนี่ก่อนจุ่มนี่ก่อนจุ่มบะเผ็ดจุ่มล้างอืมเอามาเลย
มันเพชร
บะเผ็ดเราจุ่มเรา เอาป่ะ กินเลย อืมอร่อยมากว้าว ว้าวอร่อยมากเอาน้ำ อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ เอากินน้ำหน่อยไหม อ่า อืมน้ำผมกินน้ำ อร่อยไหม ทุกคนไปแล้ว อยู่ในปรุงมาแล้ว พิซซ่าไอ้ตังก็ห่อกลับบ้านนะครับทุกคน โอเคแล้วผู้ใด จะมากินเพิ่นเปิดแล้วนะครับถ้ามามื้อฝนตกอาจจะได้ลบฝนแบบผมนะครับไอ้ตังขึ้นมาก่อนมาพี่ นะครับสำหรับที่นี้เราทั้งสามสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับเบิร์กกล้องคนบ๊ายบายคุณโจด้วย